แอปพลิเคชันที่ทำแบบสอบถามที่ Google เขาตั้งมา แล้วสะสมเครดิตไปเรื่อยๆ จะเป็นแบบสอบถาม ห้า บาท สิบ บาท สามสิบ บาท ก็แล้วแต่ดวงของคุณนั่นเอง สวัสดีครับผมก็ J9 ครับวันนี้เราอยู่กันที่ J9 Channel นะครับวันนี้นะครับผมมีแอปแอปหนึ่งมานำเสนอนะครับเป็นแอปที่เราสามารถสร้างเครดิตฟรีตอบแบบสอบถามแถมได้เงินไปซื้อของไอเทมในเกม Google Play Store ได้ด้วย ว้าว อยากรู้ใช่แล้ว <laughs> ติดนะฮะอยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าแอปพลิเคชันนี้ชื่อแอปพลิเคชันอะไร และก็มันทำงานอย่างไรให้เราได้เครดิตนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมไป อ่านะครับแอปพลิเคชันนี้ชื่อแอปว่า Google นะครับ Opinion Reward นะครับผมซึ่งเป็นนะฮะแอปพลิเคชันที่ทำแบบสอบถามที่ Google เขาตั้งมา แล้วสะสมเครดิตไปเรื่อยๆ จะเป็นแบบสอบถาม ห้า บาท สิบ บาท สามสิบ บาท ก็แล้วแต่ดวงของคุณนั่นเองอ่านะครับวิธีการใช้งานและดาวน์โหลดอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ไปเลยครับ
อ่านะครับวิธีการดาวน์โหลดตัวแอปพลิเคชันนะครับให้เราเข้าไปที่ Play Store นะครับผม จากนั้นนะครับให้เรา search เลยครับผม Google นะครับ G L E นะฮะ Option นะครับ Rewards นะฮะ อันนี้ผมได้ดาวน์โหลดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็เปิด ใช้งานแอปพลิเคชันได้เลยนะครับ ส่วนการลงทะเบียนนะครับเข้ามาแล้วเขาก็จะให้เราใส่ Gmail นะครับจากนั้นให้เราใส่ชื่อแล้วก็สร้างบัญชีนะครับใส่รหัสไปรษณีย์ให้เรียบร้อยนะฮะ อ่ากด ถัดไปได้เลยครับ จากนั้นนะครับเขาก็จะถามอายุเราว่าเราอายุเท่าไหร่นะฮะเราถ้าเรายังไม่แก่พอนะฮะเราก็ใส่อายุตามความจริงไปครับ ใส่เพศครับ ภาษาที่คุณใช้ครับ จากนั้นนะครับ เราจะทำการแชร์ให้เพื่อนๆก็ได้นะครับผมหรือว่า จะรอแบบสำรวจนะครับถ้าเรารอแบบสำรวจเนี่ยนะฮะเห็นไหมครับว่าจะมีแบบ การแจ้งเตือนเข้ามานะคุณจะได้รับเงินตอบแทนการแสดงความคิดเห็นแบบสำรวจนะครับเราก็กดเข้าไป จากนั้นนะครับกดแบบสอบถามนะครับ ฉันเข้าใจนะครับเขาถามว่าคุณชอบดูบาสเกตบอลทางทีวีหรือเปล่านะครับผม ผมบอกว่าเออผมชอบนะครับก็อยากดูทางทีวีนะครับแล้วก็ก็ได้ถามว่าบางครั้งสัญญาณจะเชื่อมต่อไอเดียบาง ความคิดอย่างไรนะครับผม สัญลักษณ์ด้านเชื่อมต่อด้านล่างนะฮะ ผมก็ตอบตามความรู้สึกของผมนะครับ อันนี้มันเป็นคำถามที่อาจจะไม่เหมือนกันทุกคนนะครับ อาจจะไม่เหมือนกันทุกคนเลยนะฮะ ให้เขาตอบคำถามเฉยๆนะครับ เพื่อ Google จะได้เป็นไปพัฒนานะครับในแอปต่างๆ หรือว่าอะไรในในเรื่องของเขานะฮะ อันนี้ในประเทศ ในว่าคุณสนใจมันเลขหกสามอยู่นะครับผมก็ กดไปครับ บางครั้งเราก็ไม่รู้คำถามนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ ปิดครับ คือในส่วนของคำถามตรงนี้นะฮะ เห็นไหมครับ ยอดคงเหลือใน Google Play นะครับ ศูนย์บาทนะครับ คือในส่วนคำถามบางคำถามนะครับ เราก็ไม่สามารถได้เครดิตจากตัวของแอปพลิเคชันนี้นะครับผม บางอ่า อ่าแบบสอบถามก็จะได้นะครับ สามสิบ บาทบ้าง ห้า บาทบ้าง สิบ บาทบ้างแล้วแต่นะครับผม อันนี้ก็ไปลองใช้กันดูนะครับ เป็นแอปฟรีนะครับผมที่ดูข่าวสารตอบคำถามแบบสอบถามเขาแล้วได้เงินนะครับ ไปซื้อเกมนะครับใน Play Store นะฮะ โอเค ฟรีๆนะฮะ ก็ไปลองทำกันดูนะครับ
อ่ะนะครับ เห็นไหมครับว่าเป็นการทำแบบง่ายๆ แต่อย่างของผมเนี่ยโอ้โหตอบแบบสอบถามมาแล้วก็ยังไม่ได้สักบาทนะครับ อันนี้ต้องใช้เวลานะครับ เพราะว่าทางตัวแอปพลิเคชันเนี่ยจะส่งแบบสอบถามมาให้เรานะครับ แต่อาจจะสองวันครั้งหนึ่งวันครั้งหรืออาทิตย์ละครั้ง อันนี้เราไม่รู้นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่ามีข้อความเด้งขึ้นมาในแจ้งเตือนว่าเป็นแบบสอบถามของ Google นะครับผมให้เรารีบเข้าไปนะครับทำแบบสอบถามเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราช้าเนี่ยภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยตัวเครดิตตรงนี้เราก็จะไม่ได้นะครับคำถามนี้เราก็จะหายไปเสียโอกาสในการสร้างเครดิตเพื่อนำเงินไปซื้อแอปพลิเคชัน หรือซื้อไอเทมในเกมนะฮะ ฟรีๆนะครับผมตรงนี้นะฮะก็อย่าลืมนะครับไปดาวน์โหลดและเอามาใช้งานกันดูง่ายๆนะครับและก็ใครนะครับที่อยากได้สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆนะครับหรือว่า gadget ไม่เป็นฟิล์มเคสหูฟังนู่นนั่นนี่โอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับอย่าลืมแวะมาที่ร้าน เจ ไนน์ ทุกสาขาใกล้บ้านคุณหรือว่าสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ ไลน์ แอท เจ ไนน์ โฟน และ Facebook เจ ไนน์ Phone นะครับเรามีบริการส่งฟรีให้ท่านทั่วประเทศนะครับผมช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่โควิดระบาดหนักมากๆนะครับก็อย่าลืมนะฮะอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติล้างมือด้วยแอลกอฮอล์กินร้อนช้อนกลางและก็อย่าลืมใส่แมสทุกครั้งที่ออกจากบ้านกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็เจนายก็ต้องลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ ไม่ต้องดราม่าครับผมเอาแมสมาอยู่ข้างๆนะฮะคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ